มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำข่อยเด้อพี่น้องพี่น้องมื้อนี้ข่อยมากินข้าวนอกสถานที่เด้อจ้ามีต้มแซ่บ มีอันข้อหมูย่างมีส้มตำจ้าพี่น้องมากินนำกันเด้อแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้าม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 ากินกันเลย เฮ็ดเองกินเองจ้าแซ่บเองมาอุ่นอัวเพิ่นมื้อนี้ สวัสดีค่ะพี่น้อง มามื้อนี้มากินข้าวนอกบ้านนอกสถานที่จ้ะมามากินข้าวที่ไสก็จะอัน ร้านยมแซ่บเวอร์จ้ะ
เจ๊ยมแซ่บเวอร์
มาจากพี่น้องแล้วพอกับไอกินหมัวผ้าถ้วยคือเก่าจ้ะ อ่ามื้อนี้มีต้มแซ่บจ้ะต้มแซ่บกระดูกอ่อน แล้วก็คอหมูย่าง ตำตำซั่วจ้ะ ตำซั่วจ้ะพี่น้องจ้ามานั่งกินกับหมู่มื้อนี้มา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 กินข้าวนำกันก่อนอื่นก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ได้เด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋าสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะ ลุย มาเลยเลยมาเลยมาเลยพี่น้องจ๋ามื้อนี้ข่อยอันข่อย ข่อยคึกแม่นพี่น้องจ๋าข่อยได้กินข้าวนอกบ้านปกติข่อยสิถ่ายแต่ในห้อง <laughs> พี่น้องพี่น้อง มาจ้ะมา ลุย ลุยกินกับหมูแซ่บ อัน ไปบอกร้านสาวปิดเพลงให้หน่อยสิ โมม อืม
ไหนปิดประตูเอา
อืมอืมอืม
เข้าหา เดี๋ยวมันไม่ได้เปล่า
หมูก็นั่งลงข้างบ่อยากออกกล้องพี่น้อง อืม ผักบุ้งอ่อน ต้นผักบุ้ง อืม อืม แบบ โคตรโห จับได้ อืม ต้มแซ่บเฮ็ดเองแซ่บๆพี่น้อง อยากใส่หยังก็ใส่ลงไป นวลมันลงไป อืม แซ่บบ่
แซ่บมาก
จวดจ้าดฟาดบึ้มพี่น้อง <laughs> โพดโพ ข้อหมูย่างจ้ะ
หมูย่างแซ่บค่ะร้านยายยมร้านยายยมแซ่บเวอร์
มา
แซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บมากปลาร้ากระต้มย่างดีร้านยายยม
คำใหญ่ๆคำปมๆโมม
อืม
อืม อืม แซ่บเสย แซ่บเสย เสียงดังแน่จังน้อยแล้วพี่น้อง อืม ครับ สูตรน้ำมันนอน สวงวะ สวงวะสวงวะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกันอืม อืม หมูนั่งอยู่ข้างๆพากันเรียบร้อย
อืม
บ่อยากออกกล้อง
อยากอาย
เงิดหลาย อืม
อายกล้องตัวพี่น้องเอ้ย ไม่เคยพ้อกล้องย่านกล้อง
ย่านกล้อง
อืม ย่านกล้อง
<laughs> ย่านคักพี่น้องเอ้ยย่านกล้องคัก แต่ว่าข่อยแซ่บแซ่บมื้อนี้
แซ่บ
อืม
เฮ็ดเองกินเอง
สดแซ่บ
แซ่บเนาะ ต้มแซ่บ อืม
บักพริกละหลายซะละเนาะ
นัวมันลงไป
มม ไอ้ผ้าว่าโมมโมมเหมือนกันนะโมมโมมลึด แซ่บ
โมม อืม
อืม เบียมือแล้วข่อย
น่ะ สิบอกไว้ก่อนเด้อจ้ะมามาร้านนี่ แม่ค้า เงินก็ได้จ้ะจ่ายให้เต็มราคาจ้ะแต่ว่า แต่ว่าลูกค้าต้องเฮ็ดกินเองจ้ะ อันนี้คือเรื่องจริงจ้ะ จ่ายเต็มราคานะคะ
ผักบ่ติ
เออ แต่ต้องต้องต้องทำกินเองนะ แม่ค้าไม่ทำให้กิน อืม นม
อืม
ข่อยว่าสิถ่ายตอนเฮ็ดอยู่บางหันอั่น บ่มีไผถือกล้องให้ข่อยว่าหัน มีแต่หมู่หมู่ค่ายากอยู่ ข่อยก็เลยได้ถ่ายแต่ตอนกิน แต่ก็บ่เป็นหยังแซ่บคือเก่าค่ะแซ่บเสย โมม อืม อืม
ยำกระดูกอ่อนกึดกึดกึดอยู่
โคตรโหเนาะ
อืม
จวดจาดฟาดบึ้มจ้ะ อืม จัดจ้านในย่านนี้ โมม
แซ่บบ่แซ่บแล้วเหี่ยพังออกแล้ว
อืม
เผ็ด
บ่เผ็ดจังได๋บ่พริกสองกำสามกำ
อืม
เทิงแซ่บเทิงเผ็ด
ข้อหมูย่างก็เลิศๆพี่น้องแซ่บ แซ่บเนาะ
แซ่บมาก เพิ่นสิบ่อื่นน้ำลายน้ำเฮาติ
อืม
ไว้บ่ว่าแล้ว จวดจ้าฟาดบึ้มพี่น้องจ้า
ไปกินอยู่ทงเนาะ
โอ้ยกินหยังกระแสบ
เนี่ยอยู่ทง
เงือดไหล อันผู้เฒ่าเพิ่นว่าอั่น กินหยังกัน กินหยังกระแสบปานนี้อั่นบ่ตายง่ายดอกเนาะว่าซั่นว่าแม่นบ่
แม่น
อืม
เชื่อนะสมัย
จวดจ้าฟาดบึ้ม
แซ่บค่ะพี่น้องมาเด้อมาแซ่บนำ อันน้องไอ้
อืม
กินแซ่บ
จัดจ้านในย่านลาดพร้าวนะจ๊ะ
ซอสแล้ว
โคตรโพ อันต้มแซ่บกับมีใส่อ่อนเนาะจะมีอันกระดูกหมูแหมกระดูกอ่อนเนาะ กระดูกอ่อนมีม้าม
กระดูกอ่อนจ้ามีม้าม
อืม
มีปอด
แซ่บ
ข้อหมูย่างก็ใส่ข้อแท้ บ่ได้ใส่ข้อเทียมจ้า
บ่
จ้า
จัดไปค่ะโฆษณาเลยจ้ะ
จ้าแซ่บจ้าแซ่บแซ่บ แต่ว่าอีเจ้าของร้านนั่นบ่เฮ็ดให้กินจักเที่ยจ้า
อืมอืมอืม
มาอยากเฮ็ดกินเฮ็ดกินเองโลดอยากแซ่บเฮ็ดกินเอง
อื มอืม
แซ่บเสย
ก็ม่วนก็เว้าดี
แซ่บเสย
แต่ละกระดูกมันกึดๆเจ้าหรอ
อืมน่ะน้ำกรุบๆอยู่
ต้มแซ่บแซ่บๆเนาะ
อืม
มื้อนี้มันสับกระดูกให้ได้ดีอ่ะบ่บ่ตอนน้อยเนาะ มันเฮ็ดตอนเออตลาด
ตลาดใช่ไหม อืม
มันเฮ็ดตอนน้อย
แซ่บ
มันตอนใหญ่ให้เราเห็นนะ
จวดจัดฟาดบึ้ม
กินอิหยังก็แซ่บแม่นยายไอ้เด้อค่ะ สวบเอาสวบเอา
แซ่บหลาย
กินบ่ถามหมู่เด่น
เรียนเลยแล้วค่ะ สี่คูณร้อยเลยจ้ะถ้าเรื่องกิน โมม อืม
มุมพี่น้องมุมมุม เบิ่งยอดผักนะคะอ่อนอ่อนค่ะ
ผักบุ้ง อัน เขาเอิ้นหยังก่อนต้นอ่อนต้นอ่อนผักบุ้งเนาะ
ผักบุ้ง อืม กรอบกรอบนะ
ไปซื้ออัน อยู่ตลาดเพิ่นเฮ็ดขายแบบเป็นถุงเป็นถุงแหม ถุงละยี่สิบห้าบาทเนาะ
อืม
แม่น
มาผัดน้ำมันหอยอะ
แม่น
เอาลง
แซ่บเนาะ
เอาลงข้าวเดี๋ยวเอาถือเลย
แม่น โยนใส่
ผัก อืมยายอันนี้ก็กินผักเป็นตาแซ่บเนาะเจ้าเนาะ เอาม่วนใส่ม่วนใส่ค่ะโพด
ที่แรกอ่ะยายบ่ค่อยกินปานใดเดะ มาพอไอ้ไอ้เฮ็ดคลิปเฮ็ดอันนั้นอันนี้ มันไล่ใส่ไล่ใส่ขิงอ่อนขิงหยังมันกัดขวดขวดมันจะแซ่บกินแล้วมันก็น่าว่ะแซ่บเสยมันว่าล่ะ
อืม แซ่บเสย ยายเอามาให้น้ำในน้ำ
เดี๋ยวอย่ามาให้
เอาน้ำมาให้หน่อย
แก้วอีบ่
อืม ไม่ต้องแก้วต้องเกลียวหรอกยกเลย
ยกเลิก
เออ
บ้านๆเขาเลยแหละ
ยกเลยยกเลยไม่ต้อง อะไรพิถีพิถัน โพดโพ ป้ากินแบบพริกไปสองสามหน่วย พี่น้อง อืม อืม
ทั้งพริกแห้งทั้งพริกสดจ้ะ
อืม ฝนตกไหม
นี่ล่ะบรรยากาศของแท้
อืม
ท่ามกลางสายฝน
พี่น้อง แซ่บหลาย เมื่อวาน อันกินแซ่บหลายอืดขึ้นอืดขึ้นมาสั่นว่า <laughs> แม่นี่ดีพี่น้อง อืดขึ้น อืดขึ้นอืดขึ้นอืม
มันบ่อืดดอกแน่มันน่ารัก มันตุกอุก ตักอากตุกอุกน่ารักเข้าใจบ่ อย่าว่าเจ้าของอ้วน
สวย
กินแซ่บ
อืม มีต้องใส่สิได้ลาไปแล้วสิบเอ็ดนาทีแล้ว เพราะว่า ขันเอาไปโหลดโดนๆหลายนาทีมันโหลดยากไหม อืม พี่น้องเดี๋ยวก่อน อัน ขอสิลาไปแล้วแต่ว่าขอสิกินต่อแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันหลายนาทีแล้วแม่จ้ะ ไม่กินกันแซ่บๆเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้สิลาไปแล้วเพราะว่าหยัง เพราะว่าหลายนาทีแล้วค่ะสิคร้านโหลดโหลดมันโหลดยากแล้วจ้ะเนาะ เดี๋ยวอันสิกินต่อค่ะอันนี้สิเคลียร์ต่อ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ในเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าที่บ่อ่าฝากคลิปต่อๆไปเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจให้ไอเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง อืมพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้ลาไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ